คนจนถูกหวย กลับมาจนเหมือนเดิม เพราะเหตุนี้การถูกรางวัลใหญ่จากลอตเตอรี่ควรจะเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนให้ดีขึ้นได้ แต่หลายครั้งที่เราเห็นผู้โชคดีที่เคยได้รับเงินก้อนโต กลับมาตกอยู่ในสถานะทางการเงินที่ลำบากเหมือนเดิม หรืออาจจะแย่ลงกว่าเดิมเสียอีก ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจเหตุผลสำคัญ พร้อมอธิบายและยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจน หนึ่ง ขาดความรู้ทางการเงิน การจัดการเงินเป็นทักษะที่ต้องเรียนรู้ ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะทำได้เองโดยธรรมชาติ คนที่ไม่มีพื้นฐานด้านการเงิน เมื่อได้รับเงินก้อนโต มักจะไม่รู้ว่าควรบริหารจัดการอย่างไร เช่น การนำเงินทั้งหมดไปซื้อของฟุ่มเฟือย โดยไม่ได้วางแผนการออมหรือลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงย ตัวอย่างเช่น นายสมชาย ถูกรางวัล สิบ ล้านบาท นำเงินส่วนใหญ่ไปซื้อรถยนต์หรู บ้านหลังใหญ่ และเที่ยวต่างประเทศ แต่ไม่ได้เก็บเงินสำรองหรือคิดเผื่ออนาคต เมื่อไม่มีรายได้เพิ่ม เงินก็หมดไปอย่างรวดเร็ว สอง ใช้จ่ายเกินตัว เพราะภาพลวงของความร่ำรวย หลายคนเข้าใจผิดว่าเงินรางวัลที่ได้คือความมั่งคั่งถาวร จึงเริ่มใช้จ่ายอย่างไม่จำกัด เช่น ซื้อของราคาแพง แจกเงินให้คนรอบตัว หรือใช้ชีวิตแบบเศรษฐี ซึ่งทำให้เงินหมดอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างเช่น นางสาวพิมพ์ ถูกรางวัลใหญ่ แต่ใช้ชีวิตแบบคนรวยทันที เช่น ทานอาหารหรูทุกวัน จ่ายเงินเพื่อสิ่งบันเทิงราคาแพง และให้ยืมเงินญาติพี่น้องโดยไม่คิดคืน ไม่นานเธอก็กลับมามีหนี้สิน สาม ถูกหลอกลวงหรือเอาเปรียบ เมื่อคนรอบตัวรู้ว่าคุณถูกรางวัล พวกเขาอาจเข้ามาแสดงความหวังดี แต่ในบางกรณี ความหวังดีนั้นแฝงด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ หลายคนจบลงด้วยการลงทุนในโครงการ ที่ไม่น่าเชื่อถือหรือให้เงินคนอื่นยืมโดยไม่ได้คืน ตัวอย่างเช่น นายเก่ง ถูกรางวัล ห้า ล้านบาท และถูกเพื่อนชวนไปลงทุนในธุรกิจที่ไม่มีความมั่นคง ไม่นานเงินทั้งหมดก็หายไปเพราะธุรกิจล้มเหลว สี่ ไม่มีวินัยในการออม ความมั่งคั่งไม่สามารถอยู่ได้นานหากขาดการออม การมีเงินมากทำให้บางคนประมาท คิดว่าเงินจะไม่มีวันหมด แต่เมื่อใช้จ่ายไปเรื่อยๆ โดยไม่เก็บออม เงินจะหมดไปอย่างแน่นอน ตัวอย่างเช่น นางสาวการ ถูกรางวัลใหญ่ แต่ไม่ได้แบ่งเงินไว้เก็บออมเลย ใช้เงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็นทั้งหมด ทำให้เงินหมดเร็ว และกลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมที่ยากจน ห้า พฤติกรรมการใช้จ่ายเดิม แม้จะมีเงินก้อนโต แต่หากยังคงใช้จ่ายตามนิสัยเดิม เช่น การซื้อของที่ไม่จำเป็น หรือไม่รู้จักการวางแผนทางการเงิน สุดท้ายเงินก้อนนั้นก็หมดไป ตัวอย่างเช่น นายวิทย์ใช้เงินกับของฟุ่มเฟือยและของจุกจิกแบบเดิมที่เคยทำ แต่ในปริมาณที่มากขึ้น เพราะคิดว่ามีเงินมากพอ ผลลัพธ์คือเงินหมดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ หก ขาดเป้าหมายทางการเงิน การไม่มีเป้าหมายทางการเงิน ทำให้บางคนไม่รู้ว่าจะจัดการเงินก้อนโตอย่างไร จึงใช้เงินแบบไม่มีทิศทาง ทำให้โอกาสสร้างอนาคตที่ดีหลุดลอยไป ตัวอย่างเช่น นางสาวแอน ถูกรางวัลใหญ่ แต่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะนำเงินไปทำอะไรบ้าง เช่น ลงทุน หรือสร้างธุรกิจ ทำให้เงินถูกใช้ไปอย่างเปล่าประโยชน์ เจ็ด แรงกดดันจากสังคมและคนรอบตัว การถูกรางวัลอาจทำให้บางคน กลายเป็นเป้าหมายของคนรอบตัวที่คาดหวังให้ช่วยเหลือหรือแบ่งปันเงินรางวัล หากไม่มีการจัดการที่ดี อาจกลายเป็นภาระที่หนักหน่วง ตัวอย่างเช่น นายบีถูกเพื่อนสนิทและญาติพี่น้องขอยืมเงินอย่างต่อเนื่อง จนเงินหมดไปกับการช่วยเหลือโดยไม่ได้รับการตอบแทน แปด ขาดการวางแผนระยะยาว การมีเงินก้อนใหญ่ในทันที อาจทำให้หลายคนใช้เงินแบบไม่มีแผนระยะยาว เช่น การลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างมูลค่า หรือการจัดสรรเงินเพื่อการออม การไม่มีแผนที่ชัดเจน อาจทำให้เงินถูกใช้หมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น และสูญเสียโอกาสสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ตัวอย่างเช่น นายหนึ่ง ได้รับเงิน ยี่สิบ ล้านบาท แต่ไม่ได้วางแผนแบ่งเงินไว้ใช้จ่ายในอนาคต และใช้จ่ายไปกับบ้านหลังใหญ่และการเดินทางท่องเที่ยว จนเงินหมดภายใน สาม ปี เก้า การลงทุนโดยขาดความรู้ หลายคนพยายามลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงย แต่กลับทำโดยไม่มีความรู้หรือพึ่งพาคนอื่น โดยไม่ตรวจสอบให้ถี่ถ้วน ทำให้สูญเสียเงินไปกับการลงทุนที่ล้มเหลว ตัวอย่างเช่น นางสาวนิด ตัดสินใจลงทุนในหุ้นที่ไม่คุ้นเคยตามคำแนะนำของเพื่อน โดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สุดท้ายขาดทุนจนเสียเงินทั้งหมด สิบ ไม่สร้างแหล่งรายได้ใหม่ การพึ่งพาเงินก้อนใหญ่ที่ได้มา โดยไม่คิดหาวิธีสร้างรายได้เสริม เพื่อให้มีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้เงินหมดลงในเวลาอันรวดเร็วเมื่อไม่มีรายได้เข้ามาเพิ่มเติม ตัวอย่างเช่น นายโต้ง ใช้เงินจากการถูกหวยทั้งหมดไปกับการใช้จ่ายส่วนตัว โดยไม่ลงทุนสร้างธุรกิจหรือหาช่องทางทำรายได้ สุดท้ายกลับมาลำบากเมื่อเงินหมด สิบเอ็ด ใช้เงินเพื่อตอบสนองอารมณ์ หลายคนใช้เงินเพื่อซื้อความสุขชั่วคราวหรือปลดปล่อยความรู้สึก เช่น การช้อปปิ้งฟุ่มเฟือย การเล่นการพนัน หรือการลงทุนในสิ่งที่ไม่มีมูลค่าระยะยาว ตัวอย่างเช่น นางสมหวัง ใช้เงินไปกับการซื้อของแบรนด์เนม และปาร์ตี้หรูหราเพื่อสร้างความสุข แต่กลับไม่มีเงินเหลือพอสำหรับความจำเป็นพื้นฐานในอนาคต สิบสอง ขาดการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา คนที่ไม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดหรือประสบการณ์เดิม อาจทำให้พฤติกรรมการใช้เงินซ้ำรอยเดิม เช่น การใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย หรือไม่สนใจการจัดการเงินอย่างเหมาะสม ตัวอย่างเช่น นายชาติ เคยล้มเหลวจากการใช้จ่ายเกินตัวในอดีต แต่เมื่อได้เงินจากการถูกหวยก็กลับไปใช้จ่ายแบบเดิมอีกครั้ง จนเงินหมดลงอย่างรวดเร็ว การที่คนถูกหวยหรือได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างกระทันหัน แล้วกลับมาลำบากเหมือนเดิม เกิดจากปัจจัยหลายประการ เช่น ขาดความรู้ทางการเงิน ทำให้จัดการเงินอย่างไม่มีแบบแผน ใช้จ่ายเกินตัว เพราะมองว่าตนเองร่ำรวย ไม่มีวินัยในการออม ทำให้เงินหมดไปอย่างรวดเร็ว ถูกหลอกลวงหรือเอาเปรียบ จากคนรอบข้าง หรือแรงกดดันทางสังคม ที่ทำให้ต้องแสดงฐานะโดยไม่จำเป็น รวมถึงพฤติกรรมอื่นๆ เช่น การลงทุนโดยขาดความรู้ ไม่สร้างรายได้ใหม่ หรือใช้เงินเพื่อตอบสนองอารมณ์ชั่วคราว สิ่งเหล่านี้ล้วนชี้ให้เห็นว่า การมีเงินก้อนใหญ่ไม่ใช่คำตอบของชีวิตที่มั่นคง แต่การบริหารจัดการเงินอย่างมีความรู้ ความรับผิดชอบ และวางแผนระยะยาวเท่านั้น ที่จะช่วยให้สามารถรักษาเงินก้อนนั้นไว้และต่อยอดได้อย่างยั่งยืน หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ